อันนี้ก็บางใหญ่เหมือนกันค่ะ ถัดเนี่ยค่ะ สีเบญจรงค์ไทยแท้จะเป็นแบบนี้ ดงนี้สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาชมในสวนเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจบอนสีพันธุ์ไหนๆหรือเข้ามาชมแม่พันธุ์พร้อมกันกับหนูก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะพาชมแม่พันธุ์แล้วถ้าต้นไหนมีลูกแบ่งนะคะ หนูก็จะแจ้งไว้ในคลิปนะคะสำหรับใครที่สนใจก็จดชื่อแล้วก็โทรหาหนูได้เลยนะคะ เบอร์หนูจะขึ้นให้ตลอดคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะคะ ชมต้นหน้ากล้องก่อนเลย ตอนนี้แดด ก็เริ่มเบาลงแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะคะ แต่อาจจะมีแสงบ้าง มันจะมีเงาจาก ตัวหนูนิดนึง แล้วก็โทรศัพท์นิดนึงนะคะ ที่ใช้ถ่ายนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มก็จะมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะคะ วันพุธนะคะ วันนี้หนูจะแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปเลยสำหรับรายละเอียดการสั่งซื้อนะคะ ใครสนใจนะคะ จดชื่อไว้ได้เลย แล้วก็สั่งซื้อมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ หรือว่ามีข้อสอบถามมีข้อสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามที่เบอร์นี้โดยตรงได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีในคอมเมนต์นะคะ บางทีหนูตอบกลับไปบางท่านบอกว่าไม่เห็นนะคะ โอเคค่ะ ก็โทรมาสอบถามโดยตรงได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะ หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะพาชมภายในสวนนะคะ หลายท่านถามมาว่าจะส่งได้ทั่วประเทศไหมจะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็จดชื่อไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายค่ะ ชื่อว่าเท้ารำไพนะคะ เท้ารำไพเป็นเขียวป้ายออก มันจะไม่แดงนะคะ มันจะออกโทนแบบชมพูเข้มๆนิดนึงนะคะเท้ารำไพก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแวะมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ จะชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะ เนี่ยค่ะ เทวกรรมรังรักจะเป็นไม้ด่างนะคะนี่ ไม้ด่างแล้วก็กัดสีนะคะโตจะกัดสีนี้ทุกต้นนะคะ ตอนเด็กๆมันจะกัดแบบจุดๆอย่างนี้ก่อน หรือว่าถ้าเล็กเลยมันก็จะเป็นเขียวป้ายขาวปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่เริ่มต้นตั้งแต่70 บาทถึง150นะคะ ขึ้นอยู่กับความป้าย ใครอยากได้70ก็จะแบบมีป้ายนิดๆนะคะ ถ้า150ก็จะป้ายสวยเลย เดี๋ยวหนูพาไปดูตัวอย่างให้นะคะ ตัวนี้เป็นต้นแม่ค่ะ ตัวอย่างต้นแม่ถ้ากัดเต็มจะประมาณนี้นะคะ ก็คือทุกใบ จะกัดเหมือนกันหมดไม่ว่าด่างหรือไม่ด่างนะคะ ชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะ มันจะออกกัดแบบถ้าใครชอบไม้กระสี มันจะกัดโทนเดียวกับพวกสายพระเนตร สีเบญจรงค์นะคะ โทนเดียวกันเป็นไม้กระสีนะคะ แต่ว่าตัวนี้พิเศษคือตอนเด็กๆ มันจะเป็นไม้ด่างด้วยโตก็ด่างเหมือนกันนะคะ ด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะ ตัวนี้เป็นมหาดไทยนะคะ มหาดไทย นี่มหาดไทยไม้เข้มๆค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะ มหาดไทย ประชานะคะประชา เลิศมงคลนะคะแดงมากนะคะตัวนี้ นี่นะคะเลิศมงคลก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะสีแดงนี่ค่ะ แดงสวยมากนะคะ นี่ต้นแม่เขาค่ะเดี๋ยวพาไปชมต้นลูกอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ้าจักรพรรดิด่างก็มีแบ่ง80 บาทนะคะตอนโตมันก็เหมือนกันนะคะไม้ด่างด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบแต่อันนี้จะมีกัดเม็ดชมพูมานะคะส่วนตัวนี้นะคะสีชมพูนะคะหวานๆแบบนี้นะคะหนูไม่แน่ใจว่าชื่อชื่นบานหรือบานชื่นถ้าชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ามันมี2ตัวที่ชื่อสลับหน้าหลังกันนะคะตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะหรือบอกว่าสีชมพูก็ได้นะคะหนูก็จะรู้เลยว่าเป็นตัวนี้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้จะเป็นพญาจักรีนะคะก็จะมีแบ่งต้นละ100 บาทค่ะพญาจักรีสัจธรรมนะคะอันนี้มันล่มไปนิดนึงออกแนวขาวไปแล้วค่ะมันจะเป็นใบแข็งๆนะคะเปิดเขียวเปิดชมพูแล้วแต่ต้นนะคะตัวนี้มีแบ่ง35 บาทนะคะชื่อว่าสัจธรรมค่ะใบแข็งมากนะคะตัวนี้ถ้าแบบใครอยากลองปลูกมันอยู่อะไรอยู่นอกตู้แล้วใบแข็งดีนะคะถ้าอยู่เคยลองเลี้ยงในตู้พันนี้มันจะใบค่อนข้างอ่อนนะคะเพราะอยู่ในตู้ใบมันจะแข็งเป๊ะเลยนะคะ อุ้ยผิดผิดผิด <laughs> อยู่นอกตู้นะคะโอ้ยพูดสลับกันไปงงเลยหมายความว่าอยู่นอกตู้ดีนะคะตัวนี้นะคะใบมันแข็งพยายามจะบอกว่าใบมันแข็งนะคะเพราะว่าพี่ๆถามกันมาก็เลยงงไปเลยนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสาววาลินนะคะสาววาลินก็มีแบ่ง50 บาทนะคะโตมันจะมีแบบชมพูแทรกมาตามใบด้วยนะคะแล้วก็เส้นกระดูกชัดนะคะตัวนี้แล้วก็ ก้านแข็งแรงนะคะสาววาลินค่ะถ้าใครชอบแบบ ไม้ที่แบบเขาเรียกอะไรกระดูกชัดๆนะคะตัวนี้ก็สวยค่ะมีแบ่งต้นละ50 บาทนะคะสาววาลินตัวนี้จะเป็นไก่ทองนะคะไก่ทอง นี่ค่ะ อ๋ออันนี้มันเป็นไก่ทองติดกับพญาพันวังนะคะ ถ้าไก่ทองเฉยๆนะคะเนี่ยค่ะหายไปต้นละ80 บาทนะคะแต่พญาพันวังต้นละ50นะคะ อันนี้ขายเป็นไก่ทองแล้วกันนะคะต้นละ80 บาทค่ะนกน้อยนำโชคนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ นกน้อยนำโชคให้ไปต้นละ60 บาทค่ะนกน้อยนำโชค ใบพิ้วๆนะคะสวยมากยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้ อันนี้ชื่อว่านางเกาสุริยานะคะมีแบ่งอยู่ที่50 บาทค่ะ มิ่งมเหสีนะคะมิ่งมเหสีตัวนี้สวยมากนะคะโตมันจะใบใหญ่มากอันนี้มิ่งมเหสีให้ไป120 บาทค่ะมิ่งมเหสีถ้าจำไม่ผิดตัวนี้โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะสวยมากสีสวยค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่ง35 บาทค่ะไก่ราชาวดี นี่ค่ะ อันนี้ทิศทักษิณนะคะ ทิศทักษิณต้นละ50 บาทค่ะ บอนเก่านะคะ ตัวนี้ลายเริ่มมาแล้วนะคะ พายจันนะคะ พายจันเป็นไม้ป้ายค่ะ ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ ถ้าหนูจำไม่ผิด นี่ค่ะ สวยมาก ถ้าใครสะสมบอนเก่านะคะ ตัวนี้ให้ไป120 บาทค่ะ พายจันอินทรรังสรรค์นะคะ มีหลงเหลืออยู่หนึ่งต้นนะคะ50 บาทค่ะ นายท้องเหม็นนะคะ นี่เริ่มกัดสีแดงสวยมาเลยใบพิ้วๆนะคะ ต้นละ100ค่ะ นายท้องเหม็น ตัวนี้จะเป็นสักกะนิมิตนะคะ ต้นละ40 บาทค่ะ สักกะนิมิต เนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นแบบด่างเยอะนะคะ นี่ นะคะ ก็นี่ที่หนูบอกว่ามันจะกัดแบบนี้ทุกใบนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครรับต้นนี้ให้ไป150 บาทนะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ150 บาทนะคะ นี่ นะคะ ก็จะกัดด่างมาด้วย แล้วก็กัดเริ่มกัดสีมาด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ150ชื่อว่าเทวกรรมลังลักนะคะ ตัวนี้ อันนี้ต้นที่สองเริ่มกัดมาแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่120 บาทค่ะ120 บาทต้นที่สองอันนี้จะที่แบบไม่ติดด่างเลยนะคะ ก็ตัวนี้จะให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ ตัวนี้ไม่ติดด่างแต่ว่ามี2ต้นคู่นะคะ100 บาทต้นที่3ค่ะ ใครอยากได้หลายต้นก็มีจำนวนนะคะ หนูอาจจะถ่ายให้ไม่ครบทุกต้น แต่สามารถบอกราคาบอก เขาเรียกอะไรความด่างที่ต้องการมาได้เลยนะคะ ด่างเยอะด่างน้อยถ้าไม่ด่างเลยต้องการเขียวๆก็จะได้ไปที่ราคา70นะคะ ด่างขึ้นมากหน่อยก็จะได้100นะคะ หรือใครต้องการด่างเยอะ150ก็แจ้งหนูได้เลยนะคะ มันมีเยอะมากนะคะพวกไม้ด่างมันจะด่างไม่เหมือนกันเลยแต่ละต้นนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ว่าอยากได้ประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวหนูช่วยแนะนำให้นะคะ หรือว่าถ่ายรูปให้ชมนะคะ อันนี้นางสวาหะนะคะ นางสวาหะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ ตัวนี้แม่หนุมานนะคะ ก็มีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะ นางสวาหะจะกัดออก สีออกเนี่ยค่ะ มันจะเป็นพาสเทลนิดนึง เป็นม่วงอมชมพูนะคะ มันจะไม่แบบชมพูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ผ้าไวยนะคะ แดงยันก้านเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ต้นละ50 บาทนะคะ ชื่อว่าพะไวยนะคะ ตับขุนช้างขุนแผนค่ะหนุมานจองถนนนะคะ ก็เริ่มกัดมาแล้วต้นละ50 บาทนะคะหนุมานจองถนน ใครชอบโทนสีแบบชมพูชมพูนิดนึงนะคะ ก็จะแนะนำเป็นพญาพันทองไปนะคะสะโพกกว้างต้นละ50ค่ะพญาพันทอง ตัวนี้ชื่อว่าแก้วโกเมนนะคะ ก็จะมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ แก้วโกเมนค่ะ เป็นบอนสีแดงๆนะคะ โตใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้ริมขอบฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่กัดแดงตรงกลางนะคะ แล้วก็ป้ายริมๆนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะ ริมขอบฟ้า ตัวนี้จะเป็นดาราพันธุ์นะคะ ดาราพันธุ์เป็นบอนกาบมีแข้งค่ะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะ ดาราพันธุ์มหาราชานะคะ ตัวนี้ต้นละ50 บาทค่ะ นี่ค่ะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ต้นละ80ค่ะ เจ้าจักรพรรดิด่าง หลวงปู่ขาวนะคะ ถ้าใครชอบแบบ บอนสีที่แบบตัดสีนะคะ ตัวนี้ชื่อหลวงปู่ขาวสวยมากแล้วก็ไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่120 บาทนะคะ หลวงปู่ขาว วันนี้พายุจะมาน่าจะไปถ่ายรูปต้นแม่ไม่ทัน เดี๋ยวฝากติดตามไว้คลิปหน้า หรือว่าใครอยากเห็นก็ ทักมาก่อนได้นะคะ เดี๋ยวถ้าหนูไม่ลืม เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมนะคะ หลวงปู่ขาวค่ะอัมพรนะคะ มีแบ่ง50 บาทค่ะอัมพร อันนี้สาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามจะเป็นไม้กัดขาวนะคะ สังเกตได้ว่าหัวใบเนี่ยจะเริ่มมาบ้างแล้วนะคะ ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละ35 บาท กัดขาวได้ทั้งใบเลยนะคะ ใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้ทำพุ่มทำกอสวยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ กลมเปิดม่วงอมชมพูแบบนี้นะคะ มีแบ่งอยู่ที่50 บาท เรียกว่าลูกไม้ม่วงก็ได้นะคะ หนูก็จะรู้เลยว่าเป็นลูกไม้ต้นนี้ค่ะ บางใหญ่นะคะ100 บาทค่ะ บางใหญ่ นี่ค่ะ ไม้ไซส์กำลังสวยเลยนะคะ มันได้ฝนแล้วก็ได้แดดดีนะคะ ช่วงนี้ นี่ค่ะ ต้นมันไม่เบบีแล้วนะคะ จากไม้ไซส์นะคะ นี่ค่ะ เท่าๆกันหมดแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นไม้ชุดเดียวกันนะคะ ไม่เบบีแล้ว แต่บางต้นหนูก็ไม่ได้เอียงให้ดูเพราะหนูเคยทำคว่ำบ่อยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมหาดไทยนะคะต้นละ100 บาทนะคะนี่ค่ะรากเดินดีแข็งแรงดีหมดแล้วค่ะ ไซส์กำลังสวยเลยนะคะ ตัวนี้ ตะละแม่กูสุมานะคะ ต้นละ35 บาทค่ะตะละแม่กูสุมา กวนอูก็ราคา35นะคะ กวนอูกวนอิ่มนะคะสำหรับใครที่แบบอยากเอาไปทำฟอร์มก่อนนะคะ ก็ให้ไปที่ราคา35เลยนะคะสำหรับกวนอูกวนอิ่มตะละแม่กูสุมานะคะ สีกาญจนาภิเษกนะคะ หน้าดั้งเดิมตัวนี้ต้นละ100ค่ะ ใบแข็งก้านแข็งมาแต่เด็กเลยนะคะ พญาพันวังนะคะต้นละ50 บาท สีเริ่มมาแล้วนะคะ ตัวนี้ขอบใบผิวๆค่ะ นายดอกรักนะคะ ตับวีรชนตัวนี้โตกัดชมพูค่ะ นายดอกรักนะคะ ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ นี่นายดอกรักเผื่อใครสะสมตับวีรชนอยู่นะคะหยาดฝนนะคะ ต้นละ80ค่ะ หยาดฝนตัวนี้เป็นตัวโบราณนะคะ ตัวเก่ามันจะมีหยาดฝนผู้ใหญ่โชติอีกอ่างหนึ่งด้วยนะคะอันนี้ยักษ์นะคะ ยักษ์ปักหลันถ้าใครรับต้นนี้หนูขออยู่ที่180นะคะ ต้นใหญ่กว่าพวกเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ป้ายชัดนะคะนี่ค่ะ180 บาทนะคะ ยักษ์ปักลันไก่อัมพันนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ ไก่อัมพันตัวนี้เป็นไก่มงคลนะคะ กัดหน้าออกชมพูนะคะ ต้นละ80ค่ะ ไก่มงคล อันนี้นางรากสดป้ายนะคะ ตัวนี้ขอที่150 บาทนะคะ ยักษ์อสูรนินทานะคะ เจอเพิ่มมา1ต้นนะคะ ให้ไป150ค่ะ นี่ค่ะไก่ทองประเสริฐป้ายนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้สวยมาก ค่ะนารีบุรพานะคะ ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาท เป็นแบบป้ายแล้วเหมือนกันนะคะ ป้ายชมพูแล้วหนูก็จะเลือกให้ป้ายแล้วเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงเขียวๆนะคะ มันจะมีการกัดสีเกิดขึ้นนะคะ ตอนโตนะคะสวยมาก แต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะมันจะไม่กัดนะคะ ตอนเด็กๆมันจะเป็นเขียวป้ายชมพูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้โอเคค่ะ อันนี้มีแบ่ง 150 นะคะ นารีบุรพา อันนี้ก็พญามนนะคะ ตอนนี้หนูมีแบ่งอยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ มีแบ่ง 50 บาท เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกเลยแล้วกัน เพราะว่า เดินหาต้นแม่ยังไม่เจอเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็รางตรงนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เกิดจากลูกน้องหนูค่ะ มาฝนเล็บนะคะรางรั่วนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ข้างๆนี่ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันต่อเลยค่ะ อันนี้นางวิชุดานะคะ มีแบ่งอยู่ที่ 150 บาทค่ะ เนี่ยค่ะหนุมานจองถนนนะคะ มีแบ่ง 50 สวยมากนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ข้างๆกันจะเป็นยักษ์กุมภกันนะคะ มีแบ่งอยู่ที่ 50 เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะนกวายุพักไซส์ที่ส่งจะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้นละ 50 บาทค่ะฤาษีโคบุตรนะคะ ต้นละ 50 ค่ะ ตัวนี้เริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ กัดสวยค่ะ โตยิ่งใบใหญ่นะคะ ขุนสีโคชคงค่ะ ต้นละ 35 บาทนะคะ ต้นแม่สวยมากค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวหาก่อนนะคะขุนสีโคชคงนี่ค่ะนี่ค่ะ เจอแล้วนะคะขุนสีโคชคงอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนโตจะกัดแบบนี้นะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ บางใบมันก็จะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่มันจะติดเขียวบ้างนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง 35 บาท ตอนเด็กจะเขียวเลยนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ ใช้เวลาในการกัดนิดนึงค่ะไม้ท้องเหม็นนะคะ ถ้าเต็มฟอร์มมันก็จะแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มีแบ่ง 100 บาทค่ะ ซูสีไทยห้าวนะคะ มีแบ่งอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ซูสีไทยห้าว อันนี้หนุมานออกศึกนะคะ อยู่ใกล้กับหนุมานอมพาเลย เนี่ยค่ะคนละโทนนะคะ ทางขวามือจะเป็นหนุมานออกศึกจะออกโทนชมพูนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ 40 บาทค่ะ ส่วนหนุมาน ออกศึกนะคะ ทางด้านมุมนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ 50 ค่ะ กุมภกันนะคะ มันยาวได้ขนาดนี้เลยนะคะ ใบยิ่งโตมันจะเป็นยิ่งใบยาวสวยนะคะ ด้วยทรงใบเขาแล้ว แล้วก็ขอบใบมันจะพิ้วๆนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นต้นแม่ต้นแรกของสวนนะคะ นี่ได้อายุแล้วมันจะสวยมากนะคะ เฉพาะใบนี่มันน่าจะยาวมาก แล้วก็โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง 50 บาทนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมิตรไมตรีนะคะ ด้านในจะกัดแดงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ให้ไปอยู่ที่ 90 บาทนะคะ มีอยู่ 2 ต้นนะคะ นี่ค่ะ น่าจะเหลืออยู่ 2 ต้น เป็นกระถาง 4 นิ้วนะคะ ข้างๆมิตรไมตรีเป็นทิศทักษิณค่ะ บอนโบราณนะคะ กัดสวยมากนะคะ แล้วใบก็ยาวสวยค่ะ นี่นายท้องเหม็นนะคะ ต้นละ 100 ค่ะ ตะละแม่จันทานะคะต้นละ50 บาทค่ะสีชมพูเลยนะคะตัวนี้ชายชนนะคะตอนนี้ก็จะมีไซส์100นะคะ150นะคะสั่งไซส์ไหนได้เลยนะคะเป็นกระถางสีเหมือนกันก็ต่างกันที่ความป้ายนะคะแต่ก็ป้ายมาแล้วเหมือนกันนะคะไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ป้ายนะคะชายชนป้ายแดงสวยๆ100 บาทค่ะทศกัณฐ์นะคะต้นละ70ค่ะทศกัณฐ์หงเหินนะคะต้นละ50 บาทค่ะท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะต้นละ100เป็นไม้ป้ายแดงค่ะตัวนี้สวยนะคะไม้ป้ายบอนโบราณค่ะเทพเทวฤทธิ์นะคะตัวนี้นี่ค่ะอุ้ยใช่แล้วใช่แล้วเทพเทวฤทธิ์นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา ต้นละ200 บาทนะคะเทพเทวฤทธิ์ เขาสมิงนะคะราคา50 บาทค่ะ บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะสีแดงๆแล้วก็สวยมากเม็ดขาวนะคะต้นละ35 บาทค่ะบอกบอนเก่าสีแดงก็ได้นะคะตัวนี้ถ้าใครอยากได้ใบดกค่ะตัวนี้นะคะนี่ค่ะตอนเด็กๆนะคะนารีบุรพาสวยมากนะคะนี่ค่ะ150นะคะนี่ปักหลั่นไซส์นี้นะคะก็จะให้ไปอยู่ที่180 บาทนะคะ180ค่ะอันนี้คือแบบไซส์โตขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้นาคินเทวราชนะคะ นี่เพิ่งเอามาแบ่งครั้งแรกเลยนะคะนาคินเทวราชหนูขอต้นละ120 บาทนะคะตัวนี้สวยมากนาคินเทวราชค่ะมีอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะคะรุ่นนี้ออกมาเยอะค่ะ แล้วก็ไก่ทองประเสริฐนะคะถ้าเป็นไซส์นี้นะคะก็จะให้ไป100เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะสวยมากนะคะ100 บาทค่ะนี่ถ้าใครรับต้นในคลิปก็แจ้งได้เลยนะคะไก่ทองประเสริฐจะเป็นไซส์นี้นะคะกระถาง4 นิ้วค่ะเนี่ยค่ะเท่าๆกันหมดเลยนะคะ รุ่นเดียวกันค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะหน้าตอนนี้มีหน้านี้ออกอยู่นะคะพญามนนะคะพญามนให้ไป50 บาทนะคะพญามนอันนี้จะเป็นมนเทียนทองนะคะจะมีแบ่ง150 บาทนะคะไซส์กระถาง4 นิ้วค่ะ อันนี้หนูไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะคะป้ายมันผิดใครชอบสีเข้มๆนะคะมันจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะคะตัวนี้ก็ให้ไปตัวนี้ให้ไปที่80 บาทนะคะใบแข็งมากแล้วก็สีเข้มมากเลยเป็นลูกไม้สีเข้มแล้วกันค่ะต่อจากมนเทียนทองนะคะตัวนี้อันนี้อันดามันค่ะต้นละ100 บาทนะคะอันดามันทรพาทรพีนะคะต้นละ100ค่ะตรงนี้คือสีแสบตามากนะคะ อันนี้ตะละแม่จันทานะคะก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่50ค่ะ อันนี้อุ้มทองนะคะ50 บาทค่ะอุ้มทองไมเลิฟนะคะต้นละ80 บาทนะคะสีเปื่อๆค่ะ นะคะน่าจะมีประมาณ2ต้นนะคะฟอร์มประมาณเดียวกัน มันจะเป็นฟอร์มไม่สูงค่ะแต่ว่าใบเขาค่อนข้างดกนะคะยิ่งโตยิ่งดกนี่ค่ะ พญาสุรเสนนะคะแบ่งไป50 บาทค่ะพญาสุรเสนตัวนี้ทองพันช่างนะคะให้ไป100 บาทค่ะทองพันช่างชื่อดีมากเลยนะคะทองพันช่าง อันนี้จะเป็นม้ากันทกะค่ะ35 บาทนะคะม้ากันทกะอันนี้ต้นแม่พลอยชมพูนะคะเปื้อนดินนิดนึงนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งต้นลูกอยู่ที่80นะคะพลอยชมพู อันนี้ตัวอะไรมากัดใบไปอีกแล้วนะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะโดนกัดไปอีกแล้วนี่ค่ะต้นแม่นางสวาหะนะคะอันนี้ต้นลูกก็จะมีแบ่ง50นะคะนางสวาหะนี่ค่ะเจอแล้วต้นแม่นายดอกรักนะคะที่กัดสีนะคะ นี่อันนี้มีแบ่ง80 บาทนะคะนายดอกรักกัดชมพูค่ะตอนเด็กๆมันก็จะขาวก่อนนะคะอันนี้คือเดินไปถ่ายไม่ถึงนะคะต้องแหวกแล้วก็ลุยไปในร่องน้ำนะคะตัวนี้นี่ค่ะตัวนี้ก็จะชื่อว่าสร้อยสังวานนะคะก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะสร้อยสังวานตอนเด็กๆมันก็จะเป็นสีออกแดงๆเงาๆนะคะ แล้วก็เม็ดๆนี่จะมาตอนโตนะคะนี่ค่ะมนเทียนทองนะคะยิ่งโตยิ่งสวยตัวนี้ก็จะมีแบ่ง150 บาทนะคะมนเทียนทอง สีสวยมากแล้วก็เวลาตกพุ่มเนี่ยค่ะมันตกพุ่มสวยนะคะอันนี้จะเป็นทศกัณฐ์นะคะตอนกัดสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีแบ่งต้นลูก70ค่ะอันนี้ขุนสันนะคะขุนสันก็จะมีแบ่งต้นลูกอยู่ที่250 บาทนะคะตัวนี้หายากค่ะขุนสันนะคะไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่รออยู่ค่ะตัวนี้เนี่ยค่ะสีเบญจรงค์ไทยแท้จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะแบบ ตอนเด็กอ่ะมันจะเป็นสีออกโทนเขียวๆเหลือบๆนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะยังไม่กัดสีเท่าไหร่นะคะยังไม่กัดเพราะว่าถ้ากัดแล้วมันจะเป็นออกโทนแดงๆนะคะตัวนี้ใช้เวลานิดนึงเป็นไม้กัดสีนะคะชื่อว่าสีเบญจรงค์นะคะตัวนี้ของไทยแท้เลยนะคะมีแบ่ง80 บาทเท่านั้นค่ะนี่ค่ะสีเบญจรงค์นะคะต้นละ80 บาทค่ะสีเบญจรงค์ไทยแท้นะคะตัวนี้จะเป็นหงสุวรรณนะคะต้นละ35 บาทค่ะหงสุวรรณ หริพุนชัยนะคะใบยาวนะคะสวยมากเลยอันนี้ต้นละ100 บาทนะคะหริพุนชัยบอนเก่านะคะตัวนี้นี่ค่ะสวยมากสีออกน้ำตาลนะคะเดี๋ยวจะกัดลายๆมาด้วยนะคะตัวนี้ ใบไผ่นะคะสีเขียวเหลือบๆนะคะตัวนี้50 บาทนะคะใบไผ่ ดาราสวรรค์ค่ะนี่ นะคะเสียงรถนิดนึงนะคะตัวนี้จะเป็นดาราสวรรค์ตอนเด็กเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ต้นละ80 บาทนะคะดาราสวรรค์ มหาราชานะคะ50 บาทค่ะมหาราชาไก่ราชาวดีนะคะต้นละ35 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นพรหมฤาษีนะคะไม้ป้ายแล้วก็ก้านแดงนะคะตัวนี้ให้ไป80 บาทค่ะพรหมฤาษีอันนี้เป็นนพเก้าแผงนะคะต้นละ35 บาทค่ะนพเก้าแผงนี่ค่ะสาวโพธารามตอนกัดเต็มจะประมาณนี้นะคะนี่สวยมาก จบพระนครนะคะ150 บาทค่ะจบพระนคร ตัวนี้จะเป็นไก่แก้วมาลายทองตัวแผงนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะต้นละ50 บาทนะคะตัวแผง สีมรกตนะคะสีมรกตนี่ค่ะอันนี้เป็นไม้ตอนเด็กเป็นไม้เขียวนะคะแล้วก็กัดชมพูค่ะตัวนี้ต้นละ100นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้เป็นราชินีเงินแสนนะคะต้นละ80 บาทค่ะราชินีเงินแสน ตัวนี้มัจฉานุนะคะต้นละ100ค่ะมัจฉานุสวยมากนะคะตับรามเกียรติ์ค่ะเนี่ยค่ะลูกไม้ตัวนี้นะคะถ้าใครรออยู่นะคะสีมันจะเป็นโทนประมาณนี้ตอนเด็กๆมันจะออกเขียวนะคะเดี๋ยวหนูเอาให้ดูมันมีอยู่2กอ หนูผ่าไปแล้วค่ะนะคะอันนี้พอเขา ยกรางมาชิดกันนะคะนี่มันจะเป็นโทนแบบนี้ค่ะตอนเด็กๆนะคะ ไม่รู้ใครมองเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นเขียวก่อนนะคะเขียวมาก่อนเลยอันนี้นะคะหนูมีแบ่งให้ต้นละ40 บาทนะคะสำหรับใครที่รอกอนี้อยู่นะคะ รอลูกเขาอยู่นะคะมีแบ่ง40นะคะอันนี้แบบเป็นฟอร์มตอนโตเขาจะกัดประมาณนี้ใช้เวลานิดนึงค่ะตอนเด็กมันจะออกโทนเขียวนะคะ เนี่ยค่ะตอนเด็กๆจะโทนประมาณนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ราคา40 บาทนะคะนี่ค่ะก็เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะมีจำนวนหลายต้นอยู่ค่ะนี่จะเห็นได้ว่าตอนเด็กมันเขียวปีเลยนะคะที่หนูบอกนี่ค่ะ ใครชอบใบกลมชมพูนะคะเดี๋ยวมันจะแบบเปิดตอนโตนะคะมันจะแบบเปิดด่างเปิดนะคะตอนโตแบบด่าง เนี่ยค่ะอันนี้มันก็เริ่มมาแล้วนะคะสวยมากตัวนี้สีชมพูแบบนี้เลยนะคะอันนี้นี่ค่ะเทียบกับมือหนูได้นะคะไม่ได้ปรับแต่งสีแต่อย่างใดนะคะมันเป็นสีของเขาเองนะคะอันนี้ให้ไป150 บาทนะคะชื่อว่าบัวแก้วนะคะบัวแก้ว ตัวนี้ชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะจะเห็นได้ว่านี่ค่ะ มันติดด่างมาบ้างแล้วนะคะแต่ด่างไม่เยอะนะคะต้นนี้ นี่ค่ะขอบๆมันก็มีติดมาบ้างนะคะไม่ถึงกับหลุดด่างเลยนะคะเนี่ยค่ะติดมาทุกใบแต่ว่าด่างไม่เยอะนะคะเผื่อใคร สนใจแบบนี้นะคะ สวยมากศิลานักปราชญ์นะคะแต่ไม่ มันด่างน้อยแล้วกันนะคะหนูให้เป็นด่างน้อยไปถ้าใครรับต้นนี้นะคะให้ไปอยู่ที่260 บาทนะคะ260 บาทเป็นกระถาง6นิ้วนะคะกระถาง6นิ้ว260ค่ะมีต้นเดียวนะคะนี่ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะศิลานักปราชญ์นี่ค่ะใครชอบลูกไม้ชมพู ใบป้อมๆกลมๆนะคะตัวนี้สวยมากเลยเป็นกระถาง6นิ้วนะคะนี่ เลี้ยงอยู่ตรงนี้เนี่ยเลยค่ะเนี่ยรอน้ำอยู่ในนี้นะคะ นี่นะคะหนูเลี้ยงไว้ตรงนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคา230 บาทนะคะตัวนี้ใครชอบนะคะเป็นลูกไม้ค่ะไม่มีชื่อนะคะตัวนี้สีสวยออกโทนชมพูนะคะเปิดมาบ้างนะคะอันนี้ให้ไป230นะคะอันนี้เป็นบอนเก่านะคะบอนเก่านะคะยิ่งโตมันจะยิ่งกัดสีสวยนะคะอันนี้มันอยู่กับหนุมานออกศึกนะคะเป็น2ต้นคู่นะคะเป็นหนุมานออกศึกกับบอนเก่านะคะเลี้ยงอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะหนูเพิ่งเก็บต้นนี้ไปนะคะอันนี้เอาออกมาให้ชมนะคะ นี่เพราะว่าใส่ไว้ตรงนี้ใบมันพันกันนะคะอันนี้หนูให้ไปที่2ต้นคู่ตัวนี้ขออยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาทกระถางนี้คุ้มมากนะคะได้ถึง2ต้นเลยนะคะ นี่นะคะ คู่กันสวยมากอันนี้หนูเริ่มปิดแล้วค่ะ ตอนแรกมันกอใหญ่มาก ตอนนี้มันเริ่มแบบ ตอนนั้นมันจังร้อนนะคะ มันก็ยุบไปเหมือนกันนะคะ นี่เพิ่งเริ่มแบบกลับมาเข้าฟอร์ม แต่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นตัวอย่างบอนเก่าที่หนูผ่าไปนะคะ ต้นที่หนูมีแบ่ง 35 บาทนะคะ บอนเก่าตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าใบดกมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สำหรับการเลี้ยงใครเลี้ยงก็หล่อน้ำก้นกระถางได้เลยนะคะ ตัวเร็วค่ะ นี่ค่ะ ต้นแม่มิ่งมเหสีนะคะ นี่มีลูกแบ่ง 120 บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นแม่นายท้องเหม็นนะคะ มีแบ่งลูกอยู่ที่กระถาง4นิ้ว 100 บาทค่ะ พรมฤาษีนะคะ พรมฤาษีก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ก้านแดงสวยมากนะคะ ตัวนี้สีแจ่มๆเลยนะคะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ 80 นะคะ พรมฤาษี อันนี้เพชรมณีนะคะ เพชรมณีเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไม้เขียวตอนเด็กโตกัดชมพูสวยมากนะคะ ต้นละ 80 บาทค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปชมต้นแม่ท้ายๆคลิปนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ยักษ์ปักหลั่นนะคะ วันนี้มีไซส์180 มาแบ่งนะคะ ก็ป้ายมาแล้วนะคะ สวยเลย ตัวนี้เป็นบอนกาบนะคะ กาบเขียวค่ะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ต้นละ 80 ต้นลูกจะยังเขียวอยู่นะคะ โตถึงจะกัดสีค่ะ บางใหญ่นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย ตัวนี้มีแบ่ง 100 ค่ะ บางใหญ่ นี่ต้นแม่นางเกาสุริยานะคะ อันนี้ก็มีแบ่งเหมือนกันอยู่ที่ 50 บาทนะคะ กระถาง4นิ้ว อันนี้ก็บางใหญ่เหมือนกันค่ะ ถัดมาจะเป็นมหาราชนะคะ มหาราชก็จะมีแบ่งอยู่ที่ 150 บาท เป็นไม้ป้ายตัวเก่าเลยนะคะ ไม้โบราณนะคะ ตัวนี้ชื่อว่ามหาราชนะคะ สวยมากนะคะ มหาราชแบบอมตะมากค่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกหน้าเดิมนะคะ ก็จะมีแบ่ง 100 บาทนะคะ เมื่อวานหนูพาไปชมด้านนอกมานะคะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนะคะ กลับย้อนกลับไปดูได้นะคะ เมื่อดูคลิปนี้จบนะคะ เผื่อแบบใครอยากจะชมอีกนะคะ หรือว่ากดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่หนูจะมาช่วงเย็นๆนะคะ ก็อาบน้ำกินข้าวดูหนูไปเพลินๆก็ได้นะคะ หรือว่าดูก่อนนอนนะคะ เพราะว่าพี่ๆรอกันแบบว่าบางทีคลิปมันมาไม่ตรงเวลาต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าบางทีหนู อัปโหลดคลิปไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ บางทีแบบว่ามือใหม่นะคะ ยังทำมาไม่ได้ถึงปีนึงเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามมากๆเลยนะคะ อันนี้ทองพันช่างนะคะเนี่ยค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ มีแบ่งอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ อันนี้เทพพิทักษ์นะคะ เทพพิทักษ์ก็มีแบ่ง 100 นะคะ สีสวยเป็นบอนกาบค่ะตัวนี้นะคะ เทพพิทักษ์ อันนี้ก็สีเบญจรงค์ไทยเหมือนกันนะคะ นี่มีแบ่ง 80 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะชื่อว่าหริพุนชัยนะคะ เป็นไม้เก่าเหมือนกัน ทรงใบยาวนะคะ พื้นออกน้ำตาลนะคะ โตมันจะมีชมพูแทรกมาแล้วก็ดูกมันจะชัดขึ้นนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง 100 บาทค่ะ ดงนี้สวยมาก ถ้าใครชอบชมพูนะคะ อันนี้ตอบโจทย์มาก เดี๋ยวมาเริ่มที่ต้นแรกนะคะ คือต้นนี้ค่ะ อันนี้ใบใหม่นะคะ ยังกางไม่เต็มที่ ชื่อว่าเพชรมณีนะคะ ตอนเด็กเป็นแบบเขียวเลยนะคะ เขียวแบบเขียวทั้งใบเลยนะคะตัวนี้มีแบ่ง80 บาทนะคะแล้วก็ใบแข็งมากค่ะใบแบบแข็งเป๊ะเลยนะคะตอนเด็กก็ใบแข็งนะคะก้านแข็งแต่ตัวนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะตอนเด็กมันจะเขียวโตจะกัดสีชมพูนะคะสวยมาก นะคะถ้าใครแบบว่าใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็ต้องการแบบไม้ที่แบบก้านแข็งๆนะคะตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะลองเลี้ยงดูแต่ใช้เวลาในการกัดสีนิดนึงนะคะแต่กัดแล้วไม่ผิดหวังเลยขนาดของหนูเนี่ยค่ะ ว่าต้นใหญ่แล้วนะคะมันยังกัดไม่เต็มเท่าไรเลยนะคะ มันจะมีต้นข้างนอกค่ะที่กัดเต็มอยู่ก็มีนะคะไปแล้วแต่ใบนะคะบางทีกัดเนี่ยค่ะมันก็จะเหลือขอบเขียวๆบ้างนะคะก็เป็นเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะตัวนี้ชื่อเพชรมณีนะคะมีแบ่ง80 บาทค่ะข้างๆกันตัวนี้เป็นต้นแม่ของนารีบุรพานะคะวันนี้หนูจะพาชมต้นแม่สลับกับกระถาง4 นิ้วนะคะกระถาง4 นิ้วก็จะมีแบ่งเหมือนกันนะคะไซส์ก็ คือรากเดินดีหมดแล้วแน่นอนเพราะว่าถ้ารากยังเดินไม่ดีหนูก็จะไม่ได้ส่งให้ส่วนใหญ่นะคะที่แพ็คอะ มันจะครอบแก้วไม่ได้แล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วหนูจะห่อไปเลยเพราะว่ามันความสูงอะมันเกินแก้วนะคะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าไม้ไหนเป็นไม้ทรงเตี้ยหนูก็จะแจ้งก่อนตอนที่พี่ๆโทรมานะคะอย่างพวกใบพายอะไรแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นไม้ด้วยแบบสายพันธุ์ของเขาเป็นไม้ทรงเตี้ยเช่นตัวนี้ก็เป็นไม้ทรงเตี้ยเหมือนกันนะคะก็หนูก็จะแจ้งก่อนนะคะแบบไม้บอนสีนะคะมันมีหลายทรงบางที อาจจะเกิดการเข้าใจผิดคิดว่าแบบมันจะต้องสูง อย่างเจ้าเงาะอะค่ะมันจะไม่สูงขนาดที่แบบ30 เซนอย่างเงี้ยนะคะต้นแม่มันก็ไม่ถึง30 เซนนะคะหนูก็จะแจ้งรายละเอียดก่อนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูนารีบุรพากันต่อนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครได้ยินเสียงในกล้องก็คือฟ้ามันร้องแล้วนะคะหนูก็ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะใครสนใจพันธุ์อะไรก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 หรือว่าเบอร์ที่ขึ้นให้ตลอดคลิปได้เลยนะคะหรือใครมีข้อสงสัยในการจัดส่งขนส่งนะคะก็โทรมาสอบถามได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้หนูไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ